คุณเคยคิดไหมว่าแม้ใครจะมั่งคั่งที่สุดแต่เพียงแค่วันเดียวชีวิตก็สามารถพลิกผันได้ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุด กลับถูกหักหลังและทิ้งไว้ให้ตายกลางป่า แต่แล้วเด็กหญิงยากจนตัวเล็กๆคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเขา การกระทำของเธอเพียงครั้งเดียว สามารถเปลี่ยนชะตากรรมทั้งชีวิตของเขาได้ คุณอยากรู้ไหมว่าเด็กหญิงผู้นี้ทำอะไรและมหาเศรษฐีจะรอดชีวิตอย่างไร เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความระทึกใจความลึกลับ และจุดหักมุมที่คุณไม่เคยคาดคิด มหาเศรษฐีชื่อกริดตื่นขึ้นกลางความมืด ลมหายใจของเขาหนักและขาดตอน พื้นซีเมนต์เย็นเยือกซึมผ่านแผ่นหลัง กลิ่นสนิมและฝุ่นเก่าทำให้คอแสบจนต้องกลืนน้ำลายช้าๆ เขาขยับตัว เสียงโซ่เหล็กกระทบพื้นดังสั้นและแหลม ข้อมือทั้งสองข้างถูกมัดแน่นจนชา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุหน้าอก ก่อนหมดสติเมื่อคืน เขาจำได้ว่าตนเองเซ็นเอกสารร่วมทุนกับเพื่อนสนิท ชายผู้ยิ้มกว้างและวางมือบนบ่ากริดเหมือนพี่ชาย แต่ในวินาทีนั้นเอง ใบหน้ายิ้มกลับเปลี่ยนเป็นเย็นชา รถของกริดถูกผลักตกจากทางลาด เสียงเครื่องยนต์ปะทะหินคือเสียงสุดท้ายที่เขาจำได้ ตอนนี้ เขานอนอยู่ในโรงรถร้างกลางป่าชื้น แสงลอดผ่านช่องไม้เพียงเล็กน้อย ละอองฝุ่นลอยในอากาศเหมือนควันบางๆ กลิ่นดินชื้นปะปนกลิ่นน้ำมันทำให้เขารู้ว่าตนถูกทิ้งไว้ให้ตาย เสียงเท้าเล็กๆกระทบพื้นดินดังใกล้ขึ้น กริดกลั้นลมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในความเงียบ ฝีเท้าไม่ใช่ของผู้ใหญ่ มันเบา เร็ว แต่มั่นคง ประตูไม้เก่าถูกดันทีละน้อย เสียงบานพับดังเอียด เสี้ยวแสงสว่างพุ่งเข้ามาและทำให้ดวงตากริดแสบ เงาสีดำเล็กๆปรากฏตรงกรอบประตู เป็นเด็กหญิงตัวผอมในเสื้อสีซีด เส้นผมยุ่งและใบหน้ามอมแมมจากดิน เธอจ้องกริดนิ่ง แววตาใสแต่ระวัง ในมือเธอถือถังน้ำเก่าใบเล็ก ไอน้ำอุ่นลอยจากปากถัง กริดพยายามพูด เสียงเขาแห้งและแตก เด็กหญิงขยับเข้ามาช้าๆ เธอวางถังน้ำลงตรงหน้า มือเล็กแตะเชือกที่ข้อมือเขา รอยนิ้วของเธอเย็นแต่มั่นใจ ปลายมีดสนิมในมือตัวเล็กๆสะท้อนแสงเพียงเสี้ยวเดียว กริดกลั้นใจจนหน้าอกตึง เขาไม่รู้ว่าเด็กหญิงจะช่วยหรือทำร้าย ใบมีดขยับ ช้า มั่นคง เฉือนเส้นเชือกทีละเส้น เชือกเส้นสุดท้ายขาด มือกริดเป็นอิสระ แต่ทันทีที่เขาขยับ เด็กหญิงยกนิ้วแตะริมฝีปากของตัวเอง สั่งให้เขาเงียบ เสียงลมหายใจของเธอสั่น ไม่ใช่เพราะกลัวเขา แต่เพราะมีเสียงฝีเท้าอื่นดังมาจากด้านนอก เป็นฝีเท้าหนัก ฝีเท้าของผู้ใหญ่ หลายคน พร้อมเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ เด็กหญิงคว้าข้อมือเขา ดวงตาเธอเบิกกว้างด้วยความหวาดหวั่น เธอกระซิบเบา บอกให้เขาหนี ตอนนี้ ก่อนที่คนพวกนั้นจะกลับมาและพบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ลำคอของกริดแห้งจนเจ็บ ความจริงเริ่มชัดเจน เพื่อนที่เขาไว้ใจ ไม่เพียงหักหลัง แต่ยังส่งคนมาจบชีวิตเขา และเด็กหญิงผอมบางตรงหน้า คือคนเดียวที่ยืนขวางคมมีดเหล่านั้น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เสียงหินกรวดกลิ้งใต้รองเท้าบูทดังขยับเข้าใกล้ประตู เด็กหญิงดึงกริดเข้าไปในมุมมืดด้านหลังคานไม้ มือเล็กสั่นแต่ยังจับมือเขาแน่น ในความมืด กริดได้ยินเสียงหัวใจเธอเต้นแรงไม่ต่างจากของเขา ประตูโรงรถถูกผลักเปิดอีกครั้ง แสงสว่างสาดเข้ามาแรงกว่าเดิม เงาคนสูงใหญ่สามคนยืนอยู่ตรงประตู หนึ่งในนั้นถือชะแลงเหล็กเปื้อนคราบไหม้สีเข้ม อีกคนสวมถุงมือหนังสีดำหนา คนสุดท้ายกวาดสายตามองภายในเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อที่กำลังตามรอยเลือด กริดกลั้นหายใจจนหน้าอกเจ็บ เด็กหญิงขยับเข้าใกล้เขามากขึ้น ไหล่เล็กของเธอสั่นเบา แต่สายตาของเธอไม่ยอมหลบ ชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาอีกก้าว ปลายรองเท้าของเขาหยุดที่ไม่ถึง2 เมตรจากมุมที่พวกเขาหลบอยู่ กริดรู้สึกถึงแรงบีบเบาๆจากมือเด็กหญิง เป็นสัญญาณเดียว เป็นสัญญาณที่แปลว่าเธอกำลังเตรียมทำบางอย่างที่เขาไม่ทันคาดคิด กริชกลั้นใจมองเด็กหญิงตรงหน้า เธอเอียงหัวเล็กน้อย ดวงตาใสแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอค่อยๆชูมือขึ้น แล้วดึงวัตถุบางอย่างออกจากกระเป๋าเก่า มันเป็นขวดแก้วเล็กๆ มีของเหลวสีเข้มขุ่น ชายคนหนึ่งขยับเท้าอีกครั้ง เหมือนจะก้าวเข้ามาใกล้ เด็กหญิงยิ้มบางๆ แต่รอยยิ้มของเธอไม่ได้หวาน มันเหมือนคำเตือน เหมือนคำสั่งว่าอย่าเข้ามา กริดยังคงตัวแข็ง หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุอก เขาได้ยินเสียงลมหายใจหนักของชายทั้งสาม ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้น เด็กหญิงโยนขวดแก้วไปทางพื้นด้านหน้า เสียงกระทบพื้นดังสนั่น ควันสีเข้มพวยพุ่งพุ่งขึ้นทันที มันเหมือนหมอกหนาทึบ กลิ่นฉุนและควันทำให้ชายสามคนไอ ตาแสบน้ำตาไหล กริดมองตามควัน หัวใจเต้นแรงมากขึ้น เขาเห็นโอกาส เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ใช้มือเล็กดึงแขนเขา และทั้งคู่วิ่งไปตามช่องแคบด้านหลังโรงรถ เสียงฝีเท้าของชายสามคนตามมาห่างเพียงไม่กี่วินาที แต่ควันหนาทำให้พวกเขาเห็นไม่ชัด กริดและเด็กหญิงหลบเข้ามุมมืด ลมหายใจของเขารวดเร็วและสั่นเครือ มือเด็กหญิงยังคงจับแขนเขาแน่น ความอบอุ่นเล็กๆ จากมือเธอทำให้เขารู้สึกมั่นใจ พวกชายสามคนเริ่มตะโกน แต่เสียงของพวกเขาถูกกลืนหายไปในหมอกควัน กริดและเด็กหญิงเดินก้าวเบาๆ พยายามไม่ให้เท้าแตะพื้นกรวดดัง แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นตัว เขาไม่เคยรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความหวังผสมกันแบบนี้มาก่อน เด็กหญิงหยุดอยู่หน้าประตูเก่าที่ถูกลืม เธอมองออกไปนอกโรงรถ สายตาของเธอฉายแววแผ่วเบาแต่เด็ดเดี่ยว กริดถามเสียงเบา ว่าเธอรู้ทางออกไหม เด็กหญิงพยักหน้า แล้วชี้ไปยังช่องว่างเล็กๆของกำแพงไม้ ที่เขาสามารถปีนออกไปได้ กริดรู้สึกถึงความหวังเป็นครั้งแรก หลังจากถูกหักหลังและเกือบเสียชีวิต เขาปีนออกไปก่อน เด็กหญิงตามเขาออกมา พวกชายสามคนยังไม่ทันเห็นทั้งคู่ แต่เสียงตะโกนเริ่มดังขึ้นใกล้เข้ามา และทันใดนั้น มีเสียงไม้หัก หนึ่งในชายทั้งสามพยายามย่างเข้าไปในช่องว่าง แต่เท้าเขาติดและล้มลงอย่างแรง กริดรู้สึกถึงลมหายใจตัวเองที่ยังไม่เรียบ แต่ความตื่นเต้นทำให้เขารู้สึกมีชีวิต เด็กหญิงยิ้มให้เขาอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนบอกว่าเราไม่ยอมให้พวกมันทำร้ายเราได้อีก ทันใดนั้น เสียงรถยนต์ดังขึ้นจากด้านนอก พวกชายสามคนรีบวิ่งไปทางนั้น คิดว่ากำลังตามหา แต่กริดและเด็กหญิงได้ใช้เวลานี้วิ่งเข้าไปในป่า ดวงตาของกริดเริ่มปรับเข้ากับความมืด ลำแสงไฟจากรถไล่ตามพวกเขาอยู่ห่างๆ และทุกก้าวที่พวกเขาวิ่ง หัวใจของเขากระตุกด้วยความหวาดกลัวและความตื่นเต้น ในที่สุด ทั้งคู่หยุดพักหลังต้นไม้ใหญ่ กริดหอบหายใจ และค่อยๆหันไปมองเด็กหญิง ใบหน้าของเธอสกปรกแต่แววตาเธอสดใสและเข้มแข็ง เขารู้ทันทีว่า เด็กหญิงผู้นี้ เปลี่ยนชะตากรรมเขาไปตลอดชีวิต แต่พวกชายสามคนยังคงตามมาไม่ไกล เสียงเท้ากระแทกพื้นดินดังเป็นจังหวะ กริดรู้ว่า ความรอดของเขา ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด เด็กหญิงมองเขา แล้วกระซิบ เราไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ แต่เราต้องคิดให้เร็ว และรอดให้ได้ กริดรู้สึกถึงความหวาดกลัวและแรงสั่นสะเทือนของหัวใจ ทุกประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัว ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ เสียงนกกลางคืนหลบซ่อนอยู่ และเสียงน้ำจากลำธารใกล้ๆ ทำให้เขารู้ว่ามีเพียงวิธีเดียวที่จะเอาชีวิตรอด เด็กหญิงชี้ไปที่สะพานไม้เก่า ซึ่งอาจพาพวกเขาออกจากป่าได้ แต่สะพานนั้นผุพัง ไม้หลายท่อนแตก ลมพัดแรงทำให้มันโยกไปมา กริดรู้สึกถึงความเสี่ยง แต่เขามองดวงตาเด็กหญิงอีกครั้ง ความมั่นใจของเธอทำให้เขาเชื่อ ว่าแม้จะเสี่ยงแต่พวกเขาต้องก้าวข้ามมัน ทั้งสองเริ่มก้าวช้าๆ เท้าแตะไม้ที่ผุ ไม้ครางดังใกล้จะหัก แต่เด็กหญิงยังคงอยู่ด้านหน้า ดึงมือเขาไว้แน่น และทุกก้าว ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวผสมกันจนหัวใจของกริดเต้นรัว ทันใดนั้น ไม้ท่อนหนึ่งใต้เท้ากริดแชกร้าว เขาสะดุดเล็กน้อย แต่เด็กหญิงคว้าแขนเขาไว้ทัน และพวกเขาก้าวต่อไป แต่เสียงตะโกนของชายสามคนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที และกริดรู้สึกชัดเจน ชะตากรรมของเขา ขึ้นอยู่กับมือเล็กของเด็กหญิงผู้นี้เพียงคนเดียว กริดและเด็กหญิงเดินไปบนสะพานไม้ผุอย่างระมัดระวัง ไม้แต่ละท่อนครางดังภายใต้แรงกดของร่างกาย ทุกเสียงเหมือนสัญญาณเตือนว่าพวกเขาอาจร่วงลงไปในน้ำด้านล่าง เด็กหญิงก้าวนำหน้า มือของเธอยังคงจับมือกริดแน่น แรงบีบมือเล็กๆของเธอทำให้เขารู้สึกมั่นใจ แม้ว่าความสูงและความลึกด้านล่างจะทำให้หัวใจของเขาสั่น ลมหนาวพัดเข้ามาแรงทำให้กริดสั่นทั้งตัว กลิ่นดินและน้ำปนกับกลิ่นสนทำให้ความหวาดกลัวคงอยู่รอบตัว ด้านหลัง เสียงเท้าของชายสามคนดังใกล้ขึ้น พวกเขาตะโกนเสียงดุ แต่สะพานไม้ทำให้เสียงพวกเขาก้องและแปลกแยก กริดได้ยินทุกคำพูดชัดเจน และทุกคำพูดทำให้หัวใจเขาหนักขึ้น เด็กหญิงหยุดชั่วครู่ เธอหันมามองเขา ดวงตาเธอสื่อสารโดยไม่ต้องพูด ว่าให้เตรียมตัว พวกเขาต้องข้ามอีกท่อนเดียวที่อันตรายที่สุด ไม้ท่อนสุดท้ายยาวและแคบ ผุกร่อนจนแทบไม่สามารถรับน้ำหนักได้ ลมพัดแรงจนทำให้สะพานโยกไปมา กริดรู้สึกถึงความเสี่ยงสูงสุดในชีวิตของเขา ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาหยุดเดิน เด็กหญิงกระโดดข้ามไม้ท่อนที่ผุด้วยความเร็วและมั่นคง มือยังจับมือเขาแน่น เธอกระซิบเสียงเบา ก้าวไปช้าๆแล้วมั่นใจ กริดค่อยๆยกเท้า ไม้ท่อนครางดังสนั่น แต่มือเด็กหญิงยังจับไว้แน่น ทำให้เขามั่นใจว่าไม่ล้ม ลมพัดเข้ามาแรงจนเส้นผมพัดเข้าตา แต่เขาไม่ละสายตาจากมือเล็กนั้น ทันใดนั้น ไม้ท่อนหนึ่งใต้เท้าของเขาแตก ร่างกริดเสียสมดุล หัวใจแทบหยุดเต้น แต่เด็กหญิงกระโดดเข้ามา ดึงแขนเขาไว้แน่น ทั้งสองร่วงลงไปในอ้อมกอดของกันและกันบนไม้ท่อนที่เหลืออยู่ เสียงตะโกนของชายสามคนดังขึ้น แต่พวกเขาไม่สามารถตามทัน สะพานไม้โยกแรงจนชายสองคนต้องหยุด ชายอีกคนล้มลง ฝีเท้าของพวกเขาติดสะพานผุ พวกเขาต้องหยุดเพื่อไม่ให้ตกลงไป กริดหอบหายใจแรง ความตื่นเต้นและความหวาดกลัวทำให้ร่างกายชาไปหมด เด็กหญิงยังคงยิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและกล้าหาญ เขารู้ทันที ว่าเด็กหญิงผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยชีวิต แต่เป็นแรงขับเคลื่อนที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอด พวกเขาเดินต่อบนเส้นทางเล็กๆข้างลำธาร น้ำเย็นจากฝั่งปะทะเท้า เสียงน้ำไหลปะทะหินช่วยบดบังเสียงตามหลัง แต่ความตึงเครียดยังไม่ลดลง กริดรู้ว่าพวกชายสามคนยังไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงไล่ตามไม่ไกล เด็กหญิงหันมามองเขา แล้วกระซิบเบา เราใกล้ถึงที่ปลอดภัยแล้วแต่ต้องใช้ความกล้าเต็มที่ กริดรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ความหวาดกลัวและความกล้าหาญผสมกัน เขาต้องพึ่งพาเด็กหญิงผู้นี้ และตระหนักชัดเจน ว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล ทันใดนั้น แสงไฟอ่อนจากกระท่อมเก่าที่อยู่ไกลปรากฏขึ้น มันดูเก่าผุพัง แต่เป็นสัญญาณว่าพวกเขาจะรอดชีวิต เด็กหญิงดึงมือเขาอย่างแรง ให้เดินต่อไปโดยไม่ลังเล กริดตามไปทันที ทุกก้าวเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความหวัง เสียงเท้าของชายสามคนเริ่มห่างออกไป พวกเขาไม่กล้าเข้าใกล้กระท่อม เพราะสะพานไม้และความมืดทำให้การไล่ตามเป็นอันตราย กริดมองเด็กหญิงตรงหน้า ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลมหายใจของเขาเริ่มค่อยๆสงบ เขารู้ว่า แม้จะถูกหักหลังและถูกทอดทิ้ง ชะตากรรมของเขา ถูกเปลี่ยนด้วยเด็กหญิงผู้นี้ และด้วยมือเล็กๆของเธอ เขาจะได้เริ่มชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความหวังและความกล้า พวกเขาเข้าไปในกระท่อมเก่า ปิดประตูไม้แน่น ความมืดภายในอบอุ่น มีกลิ่นไม้เก่าปนกับความชื้น เด็กหญิงนั่งลง ดึงมือเขาไว้ และกริดรู้ทันที ว่าชะตากรรมของเขาไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดอีกต่อไป แต่มันอยู่ในมือของคนตัวเล็กตรงหน้า เสียงลมหายใจเริ่มสงบ แต่ความระทึกใจยังคงวงเวียน กริดรู้ว่า เรื่องราวของเขายังไม่จบ และเด็กหญิงผู้นี้ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล กริดและเด็กหญิงนั่งหอบอยู่ในกระท่อม แสงจากหน้าต่างเก่าๆสาดเข้ามาเป็นเส้นเล็กๆ ฝุ่นในอากาศลอยวนทำให้ทุกลมหายใจเหมือนมีความหนักอึ้ง เด็กหญิงถอนหายใจเบา มองออกไปนอกหน้าต่าง ตาของเธอฉายความระวัง และความกล้าหาญในเวลาเดียวกัน พวกเขายังตามมาแน่ แต่ตอนนี้เรามีเวลาแค่ใช้สมองคิด เธอกระซิบ กริดยังคงนั่งนิ่ง ความคิดของเขาเต็มไปด้วยความสับสน เขาถูกหักหลัง ถูกทิ้งให้ตาย แต่ตอนนี้มีเด็กหญิงผู้นี้อยู่ข้างกาย เป็นเสมือนแสงสว่างในความมืด เสียงฝีเท้าจากด้านนอกเริ่มเบาลง อาจเพราะชายสามคนนั้นลังเล สะพานไม้ผุเป็นอุปสรรค และความมืดทำให้พวกเขาไม่กล้าเข้ามาใกล้ เด็กหญิงดึงกริชลุกขึ้น เธอชี้ไปยังถังไม้เก่าที่อยู่มุมกระท่อม ภายในมีผ้าเก่าและข้าวของเล็กน้อย เราอาจต้องใช้มันเป็นกับดักหรือเป็นอาวุธ เพื่อป้องกันตัวเอง เธอกระซิบ กริดมองเด็กหญิง รู้สึกถึงความเด็ดเดี่ยวในแววตา เขาเชื่อใจเธอเต็มร้อย แม้เพียงชั่วครู่ เพราะความรอดของเขา ขึ้นอยู่กับแผนการของเด็กหญิงผู้นี้ ทั้งสองเริ่มวางแผน ใช้ถังไม้และผ้าเก่า สร้างเสียงลวงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ความคิดของกริดเริ่มกลับมาชัดเจน ทุกความหวาดกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ เขาไม่อยากพลาดโอกาสนี้อีก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าของชายสามคนเริ่มชัดขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเข้าใกล้กระท่อม เด็กหญิงดึงมือกริดแน่น จำไว้นะ เราต้องใจเย็น ไม่ให้พวกเขารู้ว่าเรายังอยู่ที่นี่ กริดพยักหน้า หัวใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย แต่เขายังยืนหยัดอยู่ข้างเด็กหญิง พวกชายสามคนยืนอยู่หน้ากระท่อม มองไปรอบๆ พยายามหาสัญญาณของการเคลื่อนไหว แต่ควันจากขวดแก้วเมื่อครู่ยังคงปกคลุมพื้นที่ และความมืดช่วยปกป้องพวกเขา เด็กหญิงหายใจเบา แล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้ากระท่อม ใช้ไม้เก่าเคาะพื้นเบาๆ ทำให้เกิดเสียงราวกับมีใครอยู่มุมอื่นของกระท่อม ชายสามคนหันไปตามเสียง หนึ่งในนั้นพยายามเข้าใกล้ แต่ไม้ใต้เท้าเขายังผุทำให้เขาเสียหลักเล็กน้อย เสียงของเขาสั่นทำให้เพื่อนอีกสองคนลังเล กริดสังเกตเห็นโอกาส หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เด็กหญิงดึงมือเขาอีกครั้ง ทั้งสองค่อยๆเล็ดลอดออกจากด้านหลังกระท่อม ผ่านทางช่องเล็กๆระหว่างกำแพงไม้เก่า ลมหายใจของทั้งคู่สั่นแรง แต่พวกเขาเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความตื่นตัว แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง พ้นจากกระท่อม พวกเขาเดินเข้าไปในป่าหนาทึบ ต้นไม้สูงปกคลุม เสียงลมพัดผ่านใบไม้เป็นจังหวะทำให้เกิดเสียงซ่อนตัวที่ดี ชายสามคนมองไม่เห็น กริดรู้สึกถึงความเย็นของอากาศ แต่ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือเด็กหญิง ทุกก้าวพวกเขาเข้าใกล้ความปลอดภัย แต่เขาก็รู้ว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริง เสียงน้ำจากลำธารใกล้ๆทำให้พวกเขารู้เส้นทาง เด็กหญิงชี้ไปยังทิศทางที่ปลอดภัย และกริดตามเธอไป หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะเด็กหญิงผู้นี้ คือคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมเขาได้ ทุกย่างก้าวของทั้งคู่ เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนจากความตื่นเต้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นก้าวแรกของชีวิตใหม่ ที่กริดไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้สัมผัส พวกเขาเดินต่อไป ผ่านป่าหนาทึบ เสียงชายสามคนค่อยๆห่างออกไป และกริดเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง ไม่ใช่ความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความตื่นเต้นและความหวัง ชีวิตของเขากำลังเปลี่ยนไป เพราะเด็กหญิงตัวเล็กตรงหน้า เธอจับมือเขาแน่น กระซิบเสียงเบา ไม่ว่ายังไง เราจะรอดไปด้วยกัน กริดรู้ทันที ว่าเรื่องราวของเขา ไม่ได้จบเพียงแค่รอดชีวิต แต่ชะตากรรมของเขา จะถูกเขียนขึ้นใหม่ ด้วยมือเล็กๆ และหัวใจเข้มแข็งของเด็กหญิงผู้นี้ พวกเขาก้าวต่อไปในความมืด ลึกเข้าไปในป่า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ความกล้าหาญและความหวังค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจของกริดเขารู้ว่าชีวิตใหม่ของเขา เพิ่งเริ่มต้นขึ้นจริงๆ กริดและเด็กหญิงก้าวผ่านป่าทึบจนถึงลำธารใส น้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย เสียงน้ำไหลชัดเจนทำให้หัวใจของทั้งสองค่อยๆสงบลง เด็กหญิงชี้ไปยังทางลาดเล็กที่ขึ้นไปยังหมู่บ้านใกล้ๆ ที่นั่นปลอดภัยแล้ว พวกเขาไล่ตามเราไม่ถึงแน่นอน เธอกระซิบด้วยรอยยิ้มบางๆ กริดมองเธอ ใบหน้าสกปรกแต่เต็มไปด้วยความกล้า เขารู้สึกขอบคุณมากเกินกว่าคำพูดจะบรรยาย เด็กหญิงผู้นี้ ไม่เพียงช่วยชีวิตเขา แต่ยังมอบความหวัง และความเชื่อในความดีของมนุษย์ ทั้งสองเดินขึ้นทางลาดไปยังหมู่บ้าน ลมหายใจเริ่มเป็นปกติ หัวใจค่อยๆสงบ และรอยยิ้มแรกในรอบหลายชั่วโมงปรากฏบนใบหน้ากริดเมื่อถึงหมู่บ้าน แสงไฟอบอุ่นจากบ้านเรือนทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย ชายสามคนนอกป่าไม่กล้าเข้ามา เพราะรู้ดีว่าพื้นที่นั้นไม่เป็นมิตรสำหรับพวกเขา กริดหันไปมองเด็กหญิงอีกครั้ง ฉันจะไม่มีวันลืมเธอ เขากระซิบ เธอเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอด เด็กหญิงยิ้ม และก้าวถอยไปอย่างอ่อนโยน ชีวิตของฉันก็เปลี่ยนเช่นกัน แต่ตอนนี้เราทั้งสองมีโอกาสเริ่มใหม่ แสงดาวสาดผ่านท้องฟ้า เสียงลมและน้ำปะปนกับความสงบ กริดรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ และเข้าใจอย่างชัดเจนว่า แม้โลกจะเต็มไปด้วยความทรยศและอันตราย แต่ความเมตตาและความกล้าของใครสักคน สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของชีวิตได้อย่างแท้จริง เรื่องราวของมหาเศรษฐีผู้ถูกหักหลัง และเด็กหญิงผู้กล้าหาญจบลงด้วยการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวัง และโอกาสที่จะสร้างอนาคตใหม่ด้วยกัน ที่ซึ่งความดีและความกล้า เป็นสิ่งนำทางให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง